คนคนนี้ให้สัญญาว่าจะรักทั้งหัวใจ คนดีที่สุดของฉันคือเธอรู้ใช่ไหม จะรักให้ดีที่สุดเลย ใครๆในโลกใบนี้ ไม่มีที่เป็นเหมือนเธอ รู้เลยเมื่อเราได้พบและยิ่งได้เจอ ก็รู้เลยว่าเป็นเธอ คนที่เคยเฝ้ารอ ไม่ต้องมากไปกว่านี้ แค่ได้รักเธอก็พอ เรื่องเดียวที่ฉันจะขอให้เธอเป็นเธอ เพราะที่เธอเป็นเธอ คือเรื่องดีที่สุดแล้ว Shoot my best
ต้องกลับมาถามหัวใจเสมอ ว่าทำไมทำไมต้องรอ กับคนที่ไม่มีใจ เพราะอะไรสุดท้ายก็เจอคำตอบคือรักเธอ ยังชัดไม่พอใช่ไหมที่ฉันได้ทำไปทุกอย่างยิ่งรักก็ยิ่งห่างเหมือนว่าเธอไม่เคยรู้เลยยังชัดไม่พออีกหรือที่เธอยังทำเป็นใช่ไหม หรือว่าเธอไม่เคยมองเลยหรือแกล้งทำเป็นเฉยๆที่
แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี เกิดน่ารักสักวันจะได้ไหม ทำไม damage รุนแรงขนาดนี้น่ารักเกินต้าน
สองสาม ตื่นเต้นอ่ะ
ค่อยเปิดพรุ่งนี้ก็ได้ถ้าตื่นเต้น
หนึ่งสอง เว้ย โอ้ ร้อนไป โอ้ขอบคุณค่ะลูกโป่ง
ตรงข้างๆมันเป็นคำอวยพร
อ๋อ วันนี้เป็นวันเกิดของเธอคนที่น่ารักที่สุดในโลก โอ้โห ขอบคุณที่สร้างเธอมาขอบคุณที่ให้เราได้พบกัน โอ้โห ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ Happy Birthday bestkamsing Family หนูชอบลูกโป่งมากเลยค่ะ หนูแบบชอบลูกโป่งมากอะไรแบบเนี้ย โอ้ขอบคุณนะคะ โอ้โห โอ้โหหลอดไฟ เอาไว้ตรงนี้ก่อนเอาไว้ตรงนี้
จะไปวางไว้วางไว้ตรงไหน
พี่ขอ happy birthday นะพี่ขอให้หนูมีความสุขมากๆพี่อยากบอกหนูอย่างเดียวเลยพี่อยากบอกว่า
อ๋อ ขอบคุณค่ะ อวยพรหนูเหรอ
พี่รักหนูนะพี่รักหนูนะพี่รักหนูนะ
จะทำให้เธอเป็นคนโชคดี ให้ใคร